วันนี้นะครับฝนตกหนักช่วงนี้ สองสาม วันนะครับน้ำก็ขึ้น นี่บริเวณในสวนยางของผมนะครับริมคลอง ตอนนี้เราก็มาดัก ตะคัดนะครับหรือว่าตาข่ายหรือว่า กัดนะครับนี่ก็ดักไว้นะครับหัวแรก นี่ก็มาช่วยกันสาม สามคนนะครับวันนี้เราก็ มาวางกัดนะครับนี่ก็ ของใหม่นะครับเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้วันนี้เราก็จะ วางกันสักสี่หัวนะครับ นี่น้ำขึ้น เยอะเลยนะครับ ล้นคลองมาในสวนยางผมนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ นี่ก็ฝนตกอากาศเย็นอากาศหนาวมากนะครับ นี่บริเวณคลองฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นก็เป็นคลอง ตรงนี้ก็สวนยางของผมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้เราก็จะมาดู กัดตะคัดนะครับที่เราดักเมื่อวานนะครับตอนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับว่าจะได้กี่ตัว โอ้ตอนเช้าน้ำเย็นมากเมื่อคืนก็ ฝนก็ตกไม่หนักเท่าไหร่ตอนนี้ก็น้ำลดแล้ว น้ำในคลองฝั่งโน้น นี่เราก็จะมากู้กัน ก็เห็นเมื่อวานก็ระดับน้ำถึงนี้เลยนะครับตอนนี้ก็น้ำลดแล้ว นี่เราก็จะมาเอา หัวที่หนึ่งนะครับหัวแรก เดี๋ยวเราก็จะยกดู ก็เห็นติดอยู่บ้างนะครับอ่านู่นนู่น ปลาอะไร เห็นหัวแล้วนะครับเห็นหัวแล้วน่าจะเป็นปลาช่อน ปลาช่อน ติดอยู่แล้ว เอามาดูกันแรกกันนะครับนี่ก็ได้ อ่าน่าจะหลายตัวอยู่นะครับประมาณ เจ็ดแปด ตัวได้นะครับเดี๋ยวเรามาปลดออกกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูหมายที่สอง สาม สี่จะได้กี่ตัวนะครับอ่าเมื่อวานจากเมื่อวานนะครับวันนี้ก็น้ำลดลงไปเยอะเลยนะครับ อ่ากัดก็เราก็ลอย ลอยริม ข้างบนเลยเดี๋ยวมาดู จะได้กี่ตัว ได้มาตัวแล้ว
เก็บเลยว่านี่เก็บเลยนะ
ฝั่งนู้นก็อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลุ้นคัน หัวสุดท้าย ตรงนี้นะครับไม่รู้จะ ติดกี่ตัว ตอนนี้ก็เห็นอยู่แล้วสองตัว ลอยอยู่แล้วนะครับสองตัวนู่นขาวๆอยู่นู้นนะครับ หัวขาด ฝนก็เริ่มมาอีกแล้ว อืมมุดเลย ปลาหัวขาดปลาหัวขาดไม่รู้หัวไปไหน อ่าก็สวนยางแห่งนี้นะครับก็เป็นสวนยางของผมนะครับตอนนี้ก็ น้ำท่วม อ่าก็ไม่สามารถกรีดยางได้นะครับ ก็เลยมา หาปลาว่าจะมีปลาหรือเปล่าซึ่งตอนนี้ก็ เอาปลาขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ดักใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็สวนไม้ไผ่นะครับตอนนี้ก็กลายเป็น น้ำจากคลองนะครับมันก็ ไหลขึ้นมาท่วม บริเวณสวนยางของผมนะครับว่าน้ำ จากคลองนะครับก็ไหลบ่าเข้ามาในสวน ยางของผมนะครับ นี่คือสวนยางของผมนะครับตอนนี้ก็ น้ำก็เต็มแล้วนะครับ ก็น้ำแรงโอ้ยลื่นลื่น